อาโย โดนต่อยมา สวัสดีครับ มาทักทาย เด้อเด้ สวัสดีครับ เย้ วันนี้ไปจังเก้นมา จังเก้น หลังจากที่ทุกคนกลับไปเราได้มีการฉุบกันแล้วว่า แบบอันดับเป็นยังไงบ้างใช่ไหม เพราะว่าอันนั้นมันคือแค่แบบว่าใครเข้ารอบไหนอะไรยังไง แต่ว่า เราเพิ่งได้มีการฉุบไปหลังจากที่ทุกคนกลับไป ว่าใคร อยู่อันดับไหน เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ไม่บอกก่อนไม่สปอย อุ้ย sorry ใช่ เราออกค้อนหมดเลย เพราะว่า เราเป็นนักมวยเราออกหมัดได้อย่างเดียว <laughs> ก็เลยตั้งใจไว้ว่าจะออกแต่ค้อน แล้วก็คิดว่าน่าจะตกตั้งแต่แบบ รอบแรกๆ <laughs> เพราะว่าคนน่าจะจับได้ โดนต่อยมา แล้วก็อยากจะมาแก้ข่าวนะทุกคน หนูไม่ได้พูดนะว่าแบบว่าให้พี่ตะวันออกกระดาษ มันไม่ใช่เสียงหนูนะ น่าจะไม่ใช่นะ เหมือนมีแค่พูดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะ ออกแค่กรรไกรกับกระดาษ อะไรทำนองนี้ เพราะว่าแบบไม่งั้นกลัวแบบว่าไม่จบสักทีอะไรเงี้ย แต่พี่หวานบอกว่า เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอาอะไรเงี้ย หนูก็เลย โอเค กลับมาที่ค้อนตัวเองเหมือนเดิม เพราะว่าตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าจะออกแต่ค้อน เพราะว่าเป็นนักมวย ใช่ ชอบชุดใคร ชอบ ปันไม่ได้โหวต เพราะว่าตอนนั้นปันไม่อยู่ <laughs> แต่ว่าถ้าโหวตตอนนั้น ชอบที่รวมๆชอบชุด พี่น้ำหนึ่ง ชุดวี ชุดเปี่ยม ชุดจอนอ ชุดนาย น้องนายก็สวย แล้วก็ชุดจ๋า วันนี้นั่งข้างคันนิ้งเหรอใช่ คุยกับพี่มามิงเยอะมากเลยอะแบบว่าตอนแรกคิดว่าพี่มามิงอาจจะเป็นคนแบบว่าเหมือนคิดว่าจะแบบว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่คืออุ้ย คุยกับพี่มามิงสนุกมาก แล้วก็ได้อยู่กีฬาสีสีเดียวกันด้วย หนูรู้สึกว่าทุกคนบนให้หนูเยอะมาก ลุ้นมีบ้างไหมลุ้น คือหนูอะแบบว่าครึ่งแรกอะเวลาหนูเดาว่าใครหนูนั่งอยู่กับซิกไงหนูเดาว่าใคร ถูกตลอด แบบว่าเดาว่าคนนี้ชนะก็ถูกเดาว่าคนนี้ชนะก็ถูกเดาว่าคนนี้ชนะก็ถูกอะไรเงี้ยครึ่งหลัง เดาว่าคนไหนชนะแพ้หมด หนูก็เลยบอกวีว่า บอกแบบสมมติตาไหนที่วีไปก็จะบอกว่าอีกคนนึงชนะ เออแล้วก็มันก็จริงๆวีก็ชนะมาตลอดวีก็ชนะชนะชนะมาตาสุดท้าย เชียร์วีเพราะว่าแบบว่า คือด้วยความที่หนูอยู่กับวีเยอะใช่ไหมแล้ววีก็แบบว่า ความฝันของวีคืออยากเป็น center อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า ไม่รู้ว่าเพลงนี้ที่แบบเพลงที่ได้มาอะไรเงี้ยจะเป็นเพลงแบบว่าทุกคนก็แบบคิดว่าต้องเป็นเพลงนี้แน่เลยเพลงนี้แน่เลยเพลงนี้แน่เลยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบว่ามันจะมีเพลงหนึ่งที่วีชอบมากๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอออยากให้วีเป็น center สักครั้งหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจีจี้ก็อยากให้เป็นเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูอะอยู่ข้างจีจี้แล้วที่จีจี้ร้องไห้หลังจากชุบแพ้หนูใช่ป่ะจี้บอกว่านี่ก็บอกว่าจี้ไปเลย center center จี้บอกว่าเงี้ไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็เลยเชียร์วีตอนนั้นแต่ว่าก็คือใครได้หนูก็ดีใจด้วยหมดเลยทั้งสองคนแล้วก็หนูว่าคิดไว้เลยว่ารอบชิงอ่ะต้องเป็นวีกับจี้แน่เลย อืม เออใช่อะไรเงี้ยก็แบบโอ้วีจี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 ้ไป สุดท้าย นี่ก็เลยบอกวีว่าพี่ขอโทษพี่ไม่น่าเชียร์เองรอบสุดท้ายเลย <laughs> น่าจะไม่เชียร์ใครเลย <laughs> มีนฮัลโหล แต่นี่ว่าจีจี้ต้องทำหน้าที่ center ได้ดีมากแน่ๆจี้จะพังงาดแล้วจี้ จี้จะพังงาดแล้วจี้ของอปัง วีจี้มาแน่ใช่ ไม่ใช่เรือวีจี้นะแต่หมายถึงว่าแบบ ทั้งคู่อ่ะ เพราะว่าทั้งคู่เป็นแบบว่าคนที่เก่งทั้งคู่แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ อยากทำตรงนี้ทั้งคู่อ่ะเออหนูเลยคิดว่าน่าจะแบบ ไปสู้เขา อื้อหือดมใหญ่ดมใหญ่ พี่สระผมแล้วนะ อื้อหือ หอมไหม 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 หอมไหมเบอร์เดย์ กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ กินไม่ได้ กินไม่ได้ อยากกินหัวเรา จักรจี้นะ <laughs> ทำไมเป็นนักมวย เพราะว่า แบบว่า ก็ ชอบ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไทยดี แล้วมันก็แบบว่าเท่ๆ หาชุดไม่ยากมากอะไรเงี้ย แล้วก็ แบบว่า ไม่รู้ทำไม แต่คิดว่าเป็นนักมวยเนี่ยแหละ แบบว่า ใช่เลย คิดอันแรกก็ไม่ใช่นักมวย <laughs> ตอนแรกคิดไว้หลายอย่าง แต่ว่ามีสัมภาษณ์ไป เดี๋ยวก็คงได้เห็นกัน โอ๊ย birthday น่ารักอ่ะ ใครเป็นคนแต่งหน้าให้ พี่เขาแต่งให้ ให้พี่เขาแต่ง ตอนที่ดู 10 Fight 10 แบบอยากไป <laughs> คิดว่าน่าจะตกรอบแรก ชอบ character นี้ ฮิฮิขอบคุณครับ อ่ะ เพราะปันว่าเพราะว่าหัวปันอะมีเจล เพราะว่าปันใส่ให้มันแบบว่าหัวเปียกอะนึกออกปะ ใส่ให้เป็นแบบว่าหัวเปียกๆอ่ะกินอร่อยเลย ใส่ให้เป็นหัวเปียกจะได้ดูเหมือนว่า เออเหงื่อออก เพิ่งต่อยเสร็จอะไรอย่างงี้ ทุกคนคิดว่าเพลงซิงเกิลนี้คือเพลงอะไร สิวจะขึ้นเพราะพวกเธอเนี่ยฮะ เขียนว่าอะไรบนชุดวี <laughs> ไม่รู้ ที่ช่วยกันคิดมี จู่ๆพอปันไปนั่งตรงนั้นน่ะ วีก็เขียนขึ้นมาเลย PSK งงมาก แล้วก็มีแบบว่าอะไรรักลาตาบอกว่าพี่โชนรักน้องนาอะไรนะรักพี่โชนอะไรสักอย่าง แล้ว ก็มีคนแล้วก็ใครก็ไม่รู้บอกว่าให้เขียนว่าพี่โชนโอ๊ยตบหัวเราพี่โชพี่หนึ่งหล่อกว่าอะไรอย่างงี้น้ำเออ ลาตาละมั้งบอกว่าพี่หนึ่งหล่อกว่าเสร็จแล้วก็ มันก็เลยบอกว่าให้เขียนว่า พี่หนึ่งแฟนฉัน วีมั้งหรือใครสักอย่างเสร็จแล้วสักพักหนึ่งมันก็บอกว่าเขียนไป หนึ่งคือใคร <laughs> ตลก เดี๋ยวตอนแรกคิดว่าวีอ่ะชุดวีน่าจะชนะเพราะตอนแรกเลยที่แบบว่าไม่ได้รู้ว่า member เป็นคนเลือกคิดว่าเป็น อร่อยเหรอฮะ อร่อยเหรอ ตอนแรกที่แบบว่าไม่รู้ว่าเป็น member เลือกคิดว่าเป็นแบบว่า กรรมการเลือกคิดว่าของวีชนะเพราะว่ามันแบบว่า create อ่ะ แต่ว่าของเจนนิสก็คือสมมงนะคะ อร่อยตรงไหนเนี่ย เจนนิสคือมีทั้งความสวยแล้วก็มีทั้งความ แบบ ภาชนะ ยิ่งใหญ่เกรียงไกร แต่แอบชอบชุดพี่น้ำหนึ่งเหมือนกัน คือปันอะไม่เห็นชุดพี่น้ำหนึ่งเพราะว่าถ่ายกันคนละวัน ตอนเห็นก็คือแบบว้าวมาก มาเด้ เซ็กซี่ มาเด้ อุ๊ยขอโทษ ไม่ได้ทำอะไร เออแน่ พี่เนยบอกอยากขึ้นโอชิเบะกับปันจริงเหรอ รู้แค่ว่าพี่เนยอยากขึ้นในนี่ขึ้น Return Match ตอนแรกเกือบแล้วอาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปที่ ทีมบีเกือบเป็น พี่เนยมาขึ้น Return Match แล้วแต่ว่าสุดท้ายเปลี่ยนไม่ลงตัว สโลแกนดีเด่น ที่เปิดตัวมาแล้วปันชอบอ่ะคือปันไม่ทันคนแรกๆใช่ไหมปันก็ทันคนหลังจากปันก็คือเยอะอยู่ดีปันชอบของจ๋า คือแบบทั้งชุดทั้งสโลแกนทั้งคำแนะนำตัวทั้ง inner ทั้งการเดินทั้งทุกอย่างทั้งหน้าจ๋าทุกอย่างคือชอบ ดี อยากให้เป็นมาเอชิกะคือเพลงอะไรอ่ะ จ่าพนม <laughs> ใช่ชอบ ตรงคิ้วเหมือนจริงใช่ ก็คือคอนเซปต์ ปันกับน้ำใสอ่ะใกล้เคียงกัน คือที่คอนเซปต์ไม่จริงนะ คนหนึ่ง โดนแฟนซ้อม คนหนึ่งโดนแฟนทิ้ง <laughs> ตอนแรกคือน้ำใสยังไม่ได้แปะแป้งไง แล้วก็เป็นแบบคราบน้ำตาคราบปากคราบอะไรอย่างเงี้ย แฟนทิ้งกับแฟนซ้อม ไม่ได้คิดว่าเจ็บไม่ใช่หรอก และเดย์อ่ะไม่ใช่หรอกใช่ไหมคะเราอ่ะ เราไม่ได้คิดว่าเจเจเจ็บหรอกใช่ไหม ใช่ไหมเราด้วยใช่ไหม เอ้ยชอบสโลแกนโมบายด้วยที่แบบว่า ขนเข้าปาก ที่เป็นแบบว่า เลือกเซมกันดีๆไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย เจเจใช่เพราะว่าพี่เลี้ยงเรียกว่าเจเจ อืม โอ๊ยโอ๊ยหมาดมตูดใครเป็นคนคิดสโลแกนปันคิดเองครับ คิดเอง คิด3วิ ชอบสโลแกนอุ๊ยอีก1นาทีเที่ยงคืนแล้ววันนี้ก็แค่อยากจะมาขอบคุณทุกคนมากๆนะที่แบบว่า ทำบุญให้บนให้อะไรต่างๆก็หวังว่าผลที่ออกมาจะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ แก้บนกันให้สนุกนะครับ <laughs> เห็นหลายคนต้องลดน้ำหนักเลย สู้ๆนะคะเดี๋ยวลดเป็นเพื่อนนะคะแล้วก็ อันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะแล้วก็ สุดท้ายนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับ จบด้วยคำที่บอกว่า วัดไหนก็ไม่สู้วัดกันตัวตัวปะครับบายบาย บายบายเลยเวิร์ดเดย์เอ้ย ชื่ออะไรเนี่ย บีบี บายบาย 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 เบิร์ดเดย์บายบาย เบิร์ดเดย์ sleeping บายบาย เบิร์ดเดย์บาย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 นะบายกูคู บายบายไปละ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ